รุ่นนี้นะคะ match ง่ายใส่ได้กับกางเกงยีนหรือกับกระโปรงได้เลยนะคะ เริ่มต้นที่แม่ค้าใส่หน้าผ้าอยู่ที่ สี่สิบ นะ ก่อนอื่นนะคะแม่ค้าสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด น้ำหนักตัว หกสิบสอง นะคะ หน้าอกหน้าผ้าน้องได้ถึง สี่สิบ นะ แม่ค้าอกจริง สามสิบหก นะคะ ด้านหลังน้องจะเป็นงานปักแบบนี้นะคะ เป็นงานปักทั้งตัวเลยแม่คือสวยหรูดูแพงนะคะ ตรงนี้เริ่มต้นที่สีชมพูนะคะ สีที่แม่ค้าใส่จะเป็นสีชมพูพีชนะคะ ความยาวอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง นะคะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะ เริ่มต้นสีแรกที่แม่ค้าใส่นะคะ สีต่อไปจะเป็นสีฟ้าแม่สีฟ้าวันแม่คือสวยมากนะคะ น้องจะมีลูกเล่นตรงแบบชายกระดุมชายเสื้อให้เรานะคะ เป็นกระดุมผาหน้าใช้งานได้จริงแม่เป็นงานรุ่นคอจีนนะคะ สีต่อไปน้องจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลนะ สีต่อไปนะคะจะมีสีขาวนะคะ แล้วก็จะมีสีครีมไข่แม่ รุ่นนี้นะคะ สีน้ำตาลใส่แล้วแบบดูขับผิวดูแบบว่าดูได้ลุคผู้ดีนะคะ ตรงนี้ใครที่ชอบสีไหนกันบ้างนะคะ น้องมี ห้า สีพร้อมส่งเลย เริ่มต้นสีที่แม่ค้าใส่ใครที่ชอบสีไหนสามารถพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะตรง